ฮัลโหลท่านผู้ชมทางบ้านนะ แล้ววันนี้เราก็ อยู่ในเกม Minecraft นะ ที่ตอนนี้นะ skin เรามีผ้าคลุม นะเวอร์ชันใหม่นะ มันจะมีผ้าคลุมนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่ฮะ แต่ว่าถ้าเป็นคนธรรมดาที่ยังไม่ได้ลงตัวนี้นะ ตรงนี้น่าจะเป็นสตีฟนะไอตัวนี้มันจะเป็นสตีฟนะฮะ นะฮะ แต่ว่าตอนนี้ผมได้ไปลง มาใหม่แล้วนะ ตรงจากสตีฟมากลายเป็นตัวผมนะ นี่ นั่นเอง นี่ฮะ เห็นไหม ก็วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการโหลด skin ผ้าคลุมนะฮะ ก็เข้ามานะเนี่ย มีผ้าคลุมได้เลย เท่นะเนี่ย เวลาเราขยับซ้ายนะ มันก็จะไปทาง แบบมันเหมือนแบบโดนลมอ่ะ เหมือนจริงอ่ะ เนี่ย แล้วเวลา ลงปุ๊บเนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้ด้วยฮะ ก็จะมาสอนวิธีการโหลดกันนะ ก็ถ้าใช้ในออนไลน์แล้วก็สามารถ ใช้ได้เหมือนกันนะ นี่เดี๋ยวจะเข้าให้ดู
จังหวะที่แมคเคเรเยสเลี้ยงบอลตัดมาแล้วก็ยิงชนเสาครับ
ฮะ
แต่ว่ายังไม่ได้ประตูจนอีก สี่ นาทีตัดถัดมานะครับ
เนี่ยใช้ในออนไลน์คนอื่นก็จะเห็น skin ผ้าคลุมเราด้วยนะ คนอื่นก็จะเห็นนะ แต่ว่าถ้าจอยเป็นแบบเพื่อนเราก็จะเห็นเหมือนกันนะ แบบแบบไหนก็เห็นนะ เนี่ย เพื่อนเราก็จะเห็น skin ผ้าคลุมนะ โอเคออกก่อน เดี๋ยวจะมาสอนโหลด skin ผ้าคลุมกันเลยนะ โอเค ก่อนอื่นนะ นี่ให้เราออกจาก Minecraft ก่อนนะ
ทีมชาติอังกฤษนะครับแกเรธ เซาเกตครับกุนซือ
จึ๊บ
รักษาการทีมชาติอังกฤษนะครับ
แล้วเราก็ไปโหลดตัวนี้มานะ ไป Play Store ได้เลยนะ เอ พี เค Editor นะ กดเข้าไป โอเค แล้วก็กดตรง อันที่สองนะ อันนี้ จึ๊บ
ทีมจะรับ
หา Minecraft นะ นี่ อันนี้เลย จึ๊บ
การคุม
แล้วก็กดตรงอันกลางนะ อันที่สอง จึ๊บ แล้วก็กดตรงนี้นะ นี่ อันนี้เลย จึ๊บ
ผลงานแล้วก็ control เกม
พอเสร็จแล้วมันก็จะมีแบบนี้ใช่ไหม ถ้ากดตรงนี้ฮะ ตรง Resource Pack
สำคัญอย่างเรฮิม สเตอร์ลิง
จึ๊บ
อดัมลาลาน่า
กดตรง เนี่ย มันจะเป็นหน้าแบบนี้ฮะ แล้วก็กดตรงนี้
อาจจะต้องบอกว่าไม่พร้อมในเกม
แล้วก็กดตรง Picture ทุกอย่างเนี่ย กดเข้าไป
กลับมาปรับทีม
แล้วก็กดตรง ก็มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ ไอ้พวกแท่งๆอะไรก็เริ่มไปสนใจมันนะ ให้กดตรง มดมอบ แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็จะมี skin อะไรมากมายนะ ก็ให้หา อันที่เป็นสตีฟนะฮะ นี่ อันนี้นั่นเอง
บอร์ดบริหารสหพันธ์ฟุตบอล
สตีฟ
เคฟที่รับเงิน
เอ้ยแต่ผมอยากลองมากเลยว่าถ้าเกิดซอมบี้มันเป็น skin ผมมันจะเป็นยังไง เออเดี๋ยวเรามาลองทำกันเลย เดี๋ยวซอมบี้ ซอมบี้ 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 อันนี้ก็ ออกนอกทางไปหน่อยนะ ซอมบี้ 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 นี่เจอแล้วก็ เออเดี๋ยวเอาสตีฟเวอร์นะ เนี่ยเป็น skin นี้นะเสร็จแล้วให้เรากดตรงดินสอนะ ตรงสตีฟหรือว่าอเล็กก็ได้นะ เสร็จแล้วนะ ให้เรา นะไปหา พอมันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้ฮะ ก็ไปหาไฟล์ที่มี skin ของเรานะ ของผมเนี่ยจะอยู่ตรงนี่ฮะเกม
ความเคลื่อนไหวของข่าวกีฬาในรอบ
ครับพีอีก็จะมีอันนี้อยู่นะ ก็ กดตกลงไปนะ จุ๊บ เดี๋ยว ผมไปเปลี่ยน skin ในเกม Minecraft ก่อน มันจะได้เป็นตัวใหม่ ก็คือมันซ้ำนะ เดี๋ยวผมไปเปลี่ยน skin แป๊บหนึ่ง เคนี้เพิ่งทำ skin ใหม่เลย นี่อันไหน อันนี้ หรือเปล่า เอ้ย อันนี้ไม่ใช่ อันนี้อันเฟล นี่ต้องอันนี้นะ นี่ แล้วก็ให้เรานะไปต่อ อันนี้ไม่ต้องสนใจนะ ก็อย่าลืมเปลี่ยน skin กันด้วยนะ โอ้ย เริ่มใหม่เลย โอเค เดี๋ยวผมทำใหม่ก็แล้วกัน โอเค ก็จะมาเป็นแบบนี้นะ เสร็จแล้วก็ เข้าตรงนี้ กดตรง Resource Pack กดตรงนี้นะ เสร็จแล้วกดตรงเจอ เลื่อนลงมานะ ก็จะเห็นเข้าไป แล้วก็หาอันที่เป็นสตีฟ
มาปฏิสังขรณ์
เนี่ย แล้วก็กดจึ๊บ เนี่ยก็
จุฑาภรณ์
เรียบร้อยนะ เสร็จแล้วให้เรากด save
ประชาไทย
อันนี้เลย แล้วก็รอมันโหลดนะ อาจจะนานนิดนึง
เชิญเทวาอาดิศัย โปรดประทานจตุรพิธพร
รอแป๊บหนึ่งฮะ
น้อมดวงใจ
ต้องใช้เน็ตนะฮะ
ควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรด สถานีโทรทัศน์
รอมันโหลดนะ ก็ไม่นานหรอก แต่ว่ารอนิดนึงอะ ก็ประมาณหนึ่งนาทีกว่า รอแป๊บนึงนะ อันนี้ใช้ได้นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เจะดึมจะดึม รอนะ เดี๋ยวโฆษณามา เห็นพอได้แล้ว แล้วก็กดตรง home ไปก่อนนะ เสร็จแล้วให้เรามาตรง Minecraft นะ ถอนการติดตั้งนะ ลบทิ้งไปเลย ตกลง เสร็จแล้วให้เราเข้ามาที่เดิมนะ เสร็จแล้วกด install นะ จึ๊บ มันก็จะโหลดให้เราใหม่ เอ้ย กดผิด เออ ต้องกดติดตั้งนะ โอเค มา ก็รอแป๊บหนึ่งนะ เรียบร้อยนะแล้วก็กดเปิด เลย นี่ฮะแล้วก็จะเป็นผ้าคลุมนะ นี่ สวยๆนะ เป็นผ้าคลุม Enderman ก็จะเหมาะกับตัวนี้นะ ครับผมผมว่าไอเนี่ยมันเหมาะกับทุกตัวแหละ มันสวยอ่ะ มันเป็น skin ที่ผมว่ามันสวยที่สุดเลย
ได้นำศพลูกชายไปบำเพ็ญกุศลที่วัดนาวงอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง
เนี่ย สีฟ้าก็ใช้ได้เอ้ยอันนี้ก็ดีนะ แต่สีแดงผมว่ามันไม่เหมาะกับ skin ผมเลยสักตัวเอ้ยแต่ว่า
ท่ามกลางความโศกเศร้า หลังจากถูกปืนลั่นใส่จนเสียชีวิตภายในบ้านพัก
ไอตัวดำๆนี้มันเหมาะกับ piston นะเนี่ย
จากการตรวจสอบพบว่าเด็กชายวัยหกขวบได้เอาปืนของพ่อมาเล่นกับเพื่อนรุ่นพี่วัย
Enderman ก็ไม่ค่อยเหมาะนะเดี๋ยวลอง Enderman ดูกัน
สิบสาม ปีแต่ว่าปืนลั่น
แล้วพอคุณโหลดเสร็จแล้วคุณก็เลือกผ้าคลุมที่น่าจะเหมาะกับ skin คุณเลยนะนี่ฮะ
ขณะที่เทศบาลวัยสิบสามปีได้พาลูกชายเข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วหลังเกิดเหตุ
ก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองเนี่ยในเซิร์ฟออนไลน์ก็ใช้ได้
โดยมีมหาวิทยาลัยเข้าฟังการสอบสวน
นี่ฮะ เจ๋งแจ๋วเลยเห็นไหม
และตำรวจยืนยันจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
อันนี้เป็น skin สองพันสิบหกนะเพิ่งเข้ามาเองอะ skin ครับ ก็ผมว่าไอ้รูปไอ้นี่มันใช้ได้กับทุกตัว
พายุฝนพัดถล่มในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิมาแล้วชั่วโมง
เดี๋ยวนี้ผมก็เห็นพวกฝรั่งใช้
ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมขังบนถนนหลายสาย
พวกเอ็นเป็น skin Enderman เยอะแยะแล้ว
ในเขตเทศบาลเมืองชัยภูมิ
ก็ผมว่าเอาไปใช้
เฉพาะอนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาแล
พี วี พีก็ สนุกดีนะ
ถนนนนทนาครถนนสนามบินถนนนนม่วงถนนชัยเกษมระดับน้ำสูงกว่า
พวกเก่งพี วี พีเขาก็จะซื้อกันนะฮะพวกผ้าคลุมเนี่ย
สี่สิบถึงหกสิบเซนติเมตร
นี่ต่อบล็อกไปวิ่งไปฮะ
สาเหตุที่เกิดน้ำท่วมขังเนื่องจากขยะในคลองท่อระบายน้ำประกอบกับมีฝนตกหนัก
ก็นะ
เทศบาลเมืองชัยภูมิเร่งระบายน้ำลงคลองแล้ว
ก็ถ้าเกิดถูกใจนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะ ที่นี้ก็อย่าลืมกดแชร์ แล้วก็ถ้าเกิดใคร
เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งจังหวัดอุทัยธานีสั่งปิดน้ำตกไซเวอร์แหล่งท่องเที่ยวน้ำตก
ฟังไม่ทันนะก็ ก็ไม่เป็นไรนะก็ไปหา ดูคลิปคนอื่นกันนะวิธีการโหลดผ้าคลุมเนี่ย
โดยห้ามนักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำจนกว่าสถานการณ์จะ
ง่ายนิดเดียวเลยนะก็ ต้องใช้ไหมครับหนึ่งจุดห้าจุดเก้าสำหรับนี้
จากเหตุฝนตกหนักทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากรุนแรง
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะ
และเสี่ยงอาจเกิดดินโคลนถล่มได้
ให้นะก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะ ก็ถ้าเกิด
จัดการได้จัดกำลังเจ้าหน้าที่
ไลค์เยอะๆก็อาจจะสอนทำอะไรอีกนะ สอนโหลด mod สอนโหลด texture pack นะ
เนื่องจาก ว่าจะเกิดอันตรายกับนักท่องเที่ยว
ก็สำหรับนี้ สวัสดีครับ bye
สุดยอดแชมป์แกงไทยครั้งแรกของการร่วมสร้าง
เดี๋ยว ที่จะ